หลังจากที่เราได้ทราบเรื่องราวความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของการแข่งเรือยาวไปแล้วนะคะก็ทำให้เราได้ทราบว่าหัวใจของการแข่งเรือยาวนั้นก็คือตัวเรือค่ะเรือนั้นเป็นสิ่งที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างความเชื่อผู้คนชุมชนแล้วก็สายน้ำไว้อยู่ด้วยกันนะคะแต่ว่ากว่าจะได้เรือสักหนึ่งลำนั้นจะต้องใช้ภูมิปัญญาใช้ความสามารถและใช้ช่างฝีมือขนาดไหนค่ะ
ค่ะและระยะเวลาในการทำเรือสักหนึ่งลำนั้นจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะการทำเรือสักหนึ่งลำจะประณีตละเอียดอ่อนสักแค่ไหนเขาใช้ไม้ประเภทไหนทำนะคะที่สำคัญเขามีกลเม็ดเคล็ดลับอย่างไรที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ค่ะ
และตอนนี้นะคะได้กับอีฟก็เลยเดินทางมาที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะที่นี่ก็คือวัดทุ่งค่ะเพราะว่าอาจารย์โจบอกว่าที่วัดทุ่งนี้นะคะจะมีการขุดเรือเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเรียนรู้เรื่องราวของการขุดเรือกันที่นี่ค่ะ พระอาจารย์คะทำไมที่วัดถึงต้องมีเรือแข่งด้วยล่ะคะ
เพราะว่าวัดมันเป็นศูนย์รวม เป็นศูนย์กลางของญาติโยมจากกิจกรรมการแข่งก็แข่งในนามของวัด สร้างความสนุกสนานในระหว่างภูมิระหว่างวัด
แล้วที่สกลนครเนี่ยวัดต่างๆเนี่ยจะมีเรืออยู่เยอะไหมคะ
ถ้าในเขตเทศบาลอากาศอำนวยนี่ก็มีเรือทุกวัด วัดละสามลำสี่ลำ
นอกจากเรือหลายลำนะคะที่จอดอยู่ใต้ศาลาวัดนะคะก็ยังมีอีกสองลำใหญ่ๆอยู่ในโรงเก็บเรืออย่างดีด้วยค่ะ
พระอาจารย์คะได้ทราบข่าวมาว่าที่วัดมีการขุดเรือคือที่เข้ามาก็เห็นว่าที่วัดมีเรือตั้งหลายลำแล้วทำไมต้องขุดเรืออีกล่ะคะ
เออ สนามแต่ละแห่งนี้มันเขาจำกัดฝีพายในการแข่ง ถ้าสมมติว่าสนามหนึ่งเขาเอ่อเอาฝีพายสามสิบแล้วก็เอาเรือสามสิบไป
อ๋อ
แต่นี่เราขุดเรือใหญ่ เรือใหญ่เรือนี้บรรจุได้ห้าสิบห้าเป็นเรือที่ใหญ่สุดแล้ว
แล้วเห็นว่าช่างที่จะมาขุดเรือลำใหม่เนี่ยก็คือช่างดำใช่ไหมคะ
เออ
ทำไมพระอาจารย์ถึงเลือกช่างดำมาขุดเรือลำใหม่นี้คะ
ช่างดำนี่แกเป็นช่างที่มีชื่อเสียง เป็นช่างระดับประเทศก็ว่าได้ เพราะว่าเรือในทุกจังหวัดนี่ต้องมีเรือช่างดำ แม้แต่ในประเทศลาวเขาก็เอาช่างดำ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
เอ่อลุงดำนี่เป็นช่างขุดเรือมานานแค่ไหนแล้วคะ
หลายปีแล้วครับตั้งแต่
ตั้งแต่
พศสองพัน ห้าร้อยสิบสาม
สองพัน
สองพันห้าร้อยสิบสาม
อ่า
โอ้โห
สามสิบหกปีที่ลุงขุดเรือมา
ครับ
ทั้งหมดกี่ลำคะจำได้ไหม
เพราะขุดแล้วจอดไว้ทั้งหมดนะ ร้อยสามสิบหก
ภูมิปัญญาในการขุดเรือเนี่ยว่าจะขุดยังไงใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมาจากไหนคะภูมิปัญญานี้
มันมาจากน้ำมันสมองเราคิดเรื่อยครูบาอาจารย์แกบอกว่าลูกเรือนี่ไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะชี้แนะให้ทำเพราะต้องถือธรรมชาติต้นไม้มันสอนให้เราเองสอนว่าลำนี้ต้นไม้คดอย่างนี้เราต้องทำไปแบบนั้น
ค่ะ
ต้องประหยัดเนื้อไว้แบบนั้น
ไม้ที่ดีที่จะขุดเรือได้ต้องเป็นไม้อะไรคะ
ไม้ตะเคียนทองครับ
ต้องตะเคียนทอง
ต้องตะเคียนทอง
เรือที่ลุงดำกำลังจะลงมือขุดนี้ชาวบ้านเขาพบไม้ตะเคียนใหญ่ในพื้นที่นาของหมู่บ้านนาดีจังหวัดนครพนมค่ะชาวบ้านอากาศอำนวยเขาก็นัดหมายวันเดินทางไปตัดไม้กับลุงดำเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็คงจะได้เห็นต้นตะเคียนที่จะมาเป็นเรือยาวนะคะว่าจะใหญ่โตสักแค่ไหนค่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะขอติดรถตามเขาไปด้วยนะคะไปดูการตัดไม้กัน
ค่ะ ไปกันเป็นคันรถเลยนะคะที่เห็นอยู่ตอนนี้นอกจากจะมีรถสองแถวนะคะยังมีรถตู้รถบรรทุกเดี๋ยวรีบไปค่ะเดี๋ยวตัดไม้ไม่ทัน
ทำไมต้องไปกันเยอะขนาดนี้ด้วยอะคะ
ช่วยกันและให้กำลังใจด้วย
ได้ค่าแรงสักเท่าไหร่คะ
ไม่มีไม่มีค่าแรง
ไม่มีค่าแรง
ไม่มีค่าแรงมีแต่เอาใจวัดกันเลย
อ๋อ เส้นทางที่เข้ามาตัดไม้เพื่อจะทำเป็นเรือที่บ้านนาดีนี้นะคะก็ต้องขับรถเข้ามาในหมู่บ้านนะคะแล้วก็จากนั้นก็ต้องเดินเท้า ต่อเข้าไปอีกนะคะ
ใช่ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่จะถึงต้นที่จะตัดนะคะ
แล้วก็เดินกันเป็นคาราวานเลยนะคะมากันเป็นร้อยค่ะงานนี้มาให้ทั้งแรงกายแรงใจเลยนะคะ
ใช่
โอ
โอ้้ นี่มาถึงแล้วต้นตะเคียนที่จะตัดเอาไปทำเรือนะคะ เป็นต้นไม้ที่ ใหญ่แล้วก็สูงมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็นับว่าเป็นเรื่องยากลำบากนะคะที่จะหาไม้ต้นใหญ่ขนาดจะทำเรือได้นะคะและที่สำคัญจะต้องหาต้นไม้ที่ไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไม่ได้อยู่ในเขตของกรมป่าไม้นะคะนี่เป็นเขตในหมู่บ้านซึ่งเลยจากผืนไร่ผืนนามาไม่เท่าไหร่ค่ะเราก็เจอจนได้ค่ะ
ใช่
พี่คะพี่เจอต้นไม้ต้นนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
โอ้ ผมมาเที่ยวมีคนแก่คนหนึ่งอยู่ที่บ้านนาดีนี่แหละผมเลยพูดว่าเอ๊ะ
ค่ะ
พ่อตาไอ้ มีต้นไม้แคนที่เขาทำเรือได้ไหมผมพูดอย่างนี้ตาเลยว่าโอ้ยหน้าผมมี มีช่วยพาไปดูได้ไหม
ค่ะ
ท่านก็เลยพามามาดูเลย รู้สึกว่ามีต้นเดียวแค่นี้ที่เห็นมาก่อน
ต้นตะเคียนต้นนี้ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ครับใช้ได้
ใช้ได้นะคะอ๋อ
ครับก็พอสมประกอบที่จะเกิดมาเป็นเรือ
นะคะ ค่ะ ลุงลุงดำคะลุงเห็นต้นไม้ต้นนี้ลุงประมาณได้ไหมคะว่าอายุสักเท่าไหร่
ไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบปี
โห้
โอ ยลุงดำแล้วนี่เราจะเริ่มขั้นตอนการตัดไม้ยังไงบ้างคะ
คือเราก็ต้องทำพิธี ทำพิธีบอกแม่นางไม้บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ ว่าเราขอต้นไม้ต้นนี้ไปทำเรือ
และตอนนี้นะคะโต๊ะและบายสีเส้นไหว้ก็ถูกนำมาตั้งไว้หน้าต้นไม้ต้นตะเคียนใหญ่ต้นนี้แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้การตัดต้นตะเคียนก็น่าจะกำลังเริ่มหลังจากนี้นะคะ
อ่าสิบห้อยน้อยใหญ่ที่ได้มาชุมนุมกันณสถานที่นี้ สิบหัวข่าวสดี ได้มาเพื่อขอต้นไม้ต้นตะเคียนทองลำนี้ขออัญเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลายจงอนุโมทนา
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆนึกอยากจะตัดก็ตัดไปซะเฉยๆต้องต้องให้ความเคารพ
ไม่ได้ตัดไปไม่ได้ ครับ
กับสิ่งที่เขามีอายุยืนนานกว่าเรามากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เราหากิน เราไปทางนี้เราก็ต้องนับถือผีสางนางไม้นี่เป็นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตของเราเพราะว่าเราอาศัยบารมีเขา
พอเสร็จพิธีที่พระอาจารย์ได้บอกกล่าวต้นไม้นะคะ ทางลุงดำช่างใหญ่ของเราก็ลงไปบอกกล่าวแม่ตะเคียนนะคะว่าไปเป็นเรือเถอะนะจากนั้นท่านก็ท่อง
บทสวดมนต์นะนะคะ
อ่าท่านก็แล้วก็สับขวานลงไป
อืม ใช่แล้วก็นี้ถือเป็นฤกษ์งามยามดีที่จะได้ตัดต้นตะเคียนต้นนี้ไปเป็นเรือที่สวยงามแล้วค่ะ
ชาวบ้านก็ชัยโยด้วยความดีใจจะได้มีเรือแล้วล่ะค่ะ ก็หวังว่าหลังจากนี้ต่อไปอ่ะ ก็จะมีชีวิตอย่างคุ้มค่านะคะ เป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นศูนย์รวมจิตใจนะคะ แล้วก็เป็นศักดิ์ศรีของชุมชนต่อไปในอนาคตแล้วก็จะอยู่คู่ชุมชนไปเป็นร้อยปีละค่ะ เนนคะเอาต้นไม้มาทำไมคะเนี่ย
จะเอามาปลูกทดแทนต้นไม้ต้นนี้
เอามากี่ต้นคะ
มาหกต้น
ตัดไปวันเนี้ย ลุงเสียดายไหมคะ
อาเสียดายครับ แต่ว่า ก็เป็นบุญเป็นวาสนาของไม้ต้นนี้ที่จะไปเป็นเรือแข่ง
ว่า
ดีแล้วที่ท่านไปเป็นเรือกับผม
ค่ะ
ท่านจะไปสร้างสร้างชื่อเสียง
แล้ว
ถ้าท่านยืนอยู่ตรงนี้เป็นต้นไม้อยู่ตรงนี้นายทุนเห็นสักวันหนึ่งเขาก็ตัดแล้วพาไปเรื่อยผู้ยีผู้ยำหมดเอาไปทำบ้านบ้างทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราถือว่าไม้ที่เกิดมาเป็นเรือแข่งนี้เป็นไม้ผู้โชคดีต่อไปเนื้อทุกชิ้นนี่จะไปเป็นส่วนประกอบของเรือหมด
ค่ะ เหรอคะ
แล้วเขาจะไปกราบไหว้บูชา
เมื่อไม้ตะเคียนใหญ่ถูกโค่นลงแล้วนะคะ ชาวบ้านทุกคนที่เดินทางมาก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ออกแรงพาตะเคียนใหญ่ต้นนี้ไปที่รถบรรทุกค่ะ และรถบรรทุกคันนี้นะคะ จะพาไม้ตะเคียนใหญ่ออกจากบ้านเกิดคือบ้านนาดีจังหวัดนครพนม ไปสู่ที่วัดทุ่งจังหวัดสกลนครค่ะ
จะเห็นว่าข้างในเรือที่ถูกขุดนะคะก็จะมีเศษแกลบแล้วก็เศษไม้เนี่ยถูกเผาอยู่เป็นไฟอ่อนๆอยู่ข้างในตรงเนี้ยค่ะ